สวัสดีค่ะ อี พี ที่ยี่สิบสองนะคะ อี พี นี้จะมาแก้ในตรงที่เชื่อมต่อใต้วงแขนพอดีบัวถักเลยลงไปยาวเกินไปและขนาดรอบอกมัน มันไม่ได้ขนาดของบัวนะ มันใหญ่กว่าเนาะ มันได้สามแปดเลยอะ ใส่ไม่ได้ แต่ถ้าใครสามแปดนี่อยู่ที่สองสี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบลาย ถ้าใครตามตามอยู่ แล้วก็ถักมาถึง อี พี นี้นะคะ แล้วก็ใช้ของตัวเองอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องรื้อตามบัวนะคะ แต่ถ้าใครที่ไซส์เท่ากันกับบัว สามห้าถึงสามหกเนี้ย ก็รื้อตามมานะ จะรื้อคืนมาถึงแถว ทางนี้ บัวมาร์กไว้แล้ว ถึงแถวนี้ ก่อนจะมาขึ้นต้นตรงนี้ แล้วบัวก็จะมาแก้ แก้ระหว่างลายนี้กับลายนี้เอาคนละละ คนละครึ่งเนาะ อย่างละครึ่งแล้วมาประกบกัน ให้เป็นลายเดียวกันนะคะ ก็มาเชื่อมต่ออยู่ว่างตรงนี้ อันนี้มันเชื่อมต่อไกลเกินไปและมันกว้างเกินไป เพราะว่าเผื่อเรายังจะถักช่วงไหล่ขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้บัวจะรื้อไปถึงแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบหก แถวที่ยี่สิบหก บัวจะรื้อคืนมา คืนมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดแถวเนาะ รื้อคืนมา ให้อยู่ที่แถวที่ยี่สิบหก น่าจะพอดีกับบัวนะคะ ประมาณนี้ เนี่ย ขนาดนี้เดี๋ยวบัวขอไปรื้อก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาอันนี้กัน อย่าลืมนะ ถ้าใครใช้นี้ก็ถักไปเลยนะคะ ไม่ต้องรื้อตามบัว แต่ถ้าใครอยู่ที่สามห้าสามหก ก็ค่อยรื้อตามมา แล้วบัวค่อยมาเชื่อมต่อใต้บนแขนอีกรอบนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแก้ไขนะ ต้องขอโทษขออภัย มันลึกเกินไป มันได้สิบ สิบนิ้วเลย ช่วงใต้วง ช่วงเนี่ย ช่วงหัวแร้เนี่ย มันต้องอยู่ขนาดนี้ รื้อคืนมาอยู่ที่แถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็นับขึ้นมาเลย ยี่สิบเจ็ด แถว แล้วก็จบ จบงาน โซ่หนึ่ง แล้วก็มาเอ็กลง โซ่สามตรงนี้ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ถักขอบในแถวที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ นับขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยถึงแถวที่ยี่สิบเจ็ดจบแถว แล้วก็ ทีนี้เราจะเปลี่ยนลายนะคะ โซ่สอง โซ่สองแล้วก็พลิกงานกลับนะคะ พลิกงานกลับแล้วก็มาเอ็กลงตรงนี้ เอ็กลงตรงนี้แล้วก็ โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาถักหลักที่สาม ลงในหลักที่สามห้าหลัก โซ่สามมาเลยนะคะ สาม สี่ ห้า โซ่สี่ เอ็ก ในหลักที่สามของตรงนี้ เอ็กลงในหลักที่สามของพัดที่หนึ่ง อันนี้ก็ถักไปตามลายจนจบแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวบัวพามาจบแถว สอง สี่ ห้า แล้วก็ เอ็ก ถักไปค่ะ จนจบแถวที่ยี่สิบแปดเนาะ อันนี้เราแถวที่ยี่สิบแปดเราก็จะเปลี่ยนลายแล้วก็ไม่ได้ถักขอบแขนเสื้อแล้วแค่ เอ็ก ลงเฉยๆนะคะ แล้วก็โซ่สามมามาถักห้าหลัก จบแถวที่ยี่สิบแปดนะคะ ตรงนี้ก็ห้าหลักลงในหลักที่สามครบ แล้วก็โซ่สามมา โซ่สามถักโซ่สามมาแล้วก็มาเอ็กลงตรงนี้เลยนะคะ ห่วงโซ่สองตรงนี้ แล้วก็ ล็อกเลย ล็อกเสร็จแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ เราจะ จะขึ้นงานใหม่ตรงจุดใหม่นะคะ ตัดไหมได้เลยแล้วก็ดึงออกมา ตรงนี้ก็ปล่อยไว้ตรงนี้ก่อนไว้ไว้ต่อใส่กับชิ้นงานตรงนี้ ต่อใส่ชิ้นงานตรงนี้ ทีนี้ก็ขึ้นขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ก็ขึ้นในแถวเป็นแถวที่ยี่สิบเก้านะคะ ก็ ซีลงใน ซีเข้าไปในโซ่ เอ่อ โซ่ของหลักที่สามนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมมาเลย แบบนี้ แล้วก็ล็อก เก็บปลายไหมไปด้วยหน่อยหนึ่ง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สาม แล้วก็ถักลงไปในจุดตรงนี้อีกที่เราขึ้นต้น สองหลัก เป็นสามหลัก ทั้งหมดเราจะถักอยู่ห้าหลัก แต่เราจะถักก่อนสามหลักนะคะ ตอนจบแถวแล้วค่อยมาจบอีกสองหลัก แล้วก็โซ่สาม โซ่สามมาแล้วก็เอ็กลงในห่วงโซ่สามตรงนี้นะคะ เอ็กลงไปค่ะ หนึ่ง เอ็กลงไปแล้วก็ขึ้นโซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่เจ็ด แล้วก็เอาชิ้นงานด้านนี้ ชิ้นงานด้านนี้ก็อยู่ในแถวที่ยี่สิบแปดเหมือนกันนะคะ ชิ้นงานด้านนี้ก็อยู่ในแถวที่ยี่สิบแปด แล้วก็ตัดไหมออกเหมือนกันนะคะ ตัดไหมออกเลย แล้วก็หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาแล้วก็มาเอ็ก มาเอ็กลงในโซ่ โซ่สามตรงนี้เลย เอ็กให้มันต่อกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็มาถักห้าหลักในหลักที่สาม สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ทีนี้ก็โซ่สี่ โซ่สี่มาเอ็กลงในพัดที่สอง แล้วก็มาถักห้าหลักตรงนี้นะคะ ถักไปเลยนะคะ ห้าหลัก แล้วก็เอ็กตามลายเลย ทีนี้บัวจะบอกตรงที่ ที่ตรงนี้ก็เอามาให้เชื่อมต่อกันเกี่ยวไหม เกี่ยวหางไหมตรงนี้มาเลย ปลายไหมตรงนี้มาเลยนะคะ เกี่ยวเข้ามา แล้วก็มาเกี่ยวเอาข้างนี้ด้วย เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็มาเอาข้างมาข้างนี้ อ่ะ สอดเข้าไปด้วยกันเลย สอดเข้าไปแล้วก็เกี่ยวไหมมา ล็อก ชิ้นงานของเรามันก็จะติดกันแบบนี้ โซ่เจ็ดนี่เป็น เป็นห่วงที่จะขึ้นฐาน อ่า เก้าหลักนะคะ โซ่เจ็ดตรงนี้ มันจะเป็น อันนี้คนละซีกใช่ไหมเนี่ย ฝั่งด้านนี้กับด้านนี้ มันก็จะทดแทนลายตรงนี้ เหมือนลายตรงนี้เลย เพียงแต่มันห่างกันแค่นั้นเอง ไม่เป็นไร พอเราถักเก้าหลักขึ้นมาแล้วมันก็จะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่ต้อง ต้องไอลองอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถักมาให้ถึงตรงนี้แล้วก็ทางนี้ก็เชื่อมต่อเหมือนกันแต่เชื่อมต่อเสร็จแล้ว แล้วให้ อ่าเอาสวม สวมตัวลองสวมดูก่อนว่ามันติดไหล่ไหม นะคะ บัวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ มันตัวแรกแล้วก็ไม่ ตัวต้นแบบมันก็คนละแบบมันก็เลยคำนวณยากหน่อยนะคะแต่ก็น่าจะได้แหละ ถักมาถึง อ่าใต้วงแขนด้านนี้นะคะก็ ห้าหลักตรงนี้ก็ถักมาครบแล้วก็โซ่สามมานะคะ โซ่สามมาแล้วก็เอ็กลงในห่วงโซ่สามตรงนี้เลย ก็โซ่เจ็ด สามสี่ห้าหก เจ็ด โซ่เจ็ดแล้วก็ข้ามมาเลยหยิบชิ้นงานด้านนี้ขึ้นมา ให้ถูกทาง แล้วก็เอ็กเข้าไปในโซ่เจ็ดอ่าโซ่สามตรงนี้เลย เอ็กเข้าไปในโซ่สามแล้วก็โซ่สามอีก โซ่สามแล้วก็มาถักห้าหลักใน หลักที่สาม อันนี้ก็คือ เข้าลายเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เข้าลายของเขา สาม สี่ ห้า หนึ่งสองสาม สี่โอเคจบแล้วก็ หนึ่งสองสาม มาเอกลงในหลักที่สาม แล้วก็เตรียมขึ้นห้าหลักตรงนี้แถวนี้จะยังเหลือ ยังเหลือหนึ่งพัดนะคะ อันนี้ก็ใส่ marker ไว้ก่อนแล้วเราก็มาเก็บ ตรงปลายไหมตรงนี้ เก็บตรงปลายไหมตรงนี้นะคะ ปลายไหมตรงนี้ที่เราถักชิ้นงานตรงนี้ ก็ตัด ตัดแล้วก็ดึง marker ออกมา เหมือนเดิมค่ะเชื่อมต่อเหมือนเดิม สอดเข็มเข้าไปในหลัก โซ่สามตรงนี้ สองด้านเลยนะคะ สอดเข้าไปทั้งสองด้านแล้วก็ล็อก ต้องอยู่ด้านนี้อ่ะหมุนมาด้านนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ขอบของมันโซ่สามที่เราโซ่สามหรือพอหนึ่งคอ ซีเข้าไปทั้งสองข้างพร้อมกัน แล้วก็เกี่ยวไหมข้ามมาเลยแล้วก็ล็อก อ่ะ ล็อกอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเชื่อมต่อใต้วงแขน ขนาดอกอยู่ประมาณ สามห้าถึงสามหก หน่อยๆนะคะ ไม่รู้จะได้หรือไม่ ต้องไปสวมก่อนว่าติดไหล่ไหม ติดอกไหมนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ต้องคงลงไปอีกแถวหนึ่งแล้วค่อยมาคำนวณห่วงอีกใหม่นะคะ ที่เหลือก็ถักตามลายแล้วก็ความยาวลงไปเลย ส่วนถักมาถึงโซ่เจ็ดตรงนี้นะคะ ถักมาถึงโซ่เจ็ดตรงนี้ก็ใส่เก้าหลักเหมือนตรงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงช่วงตรงนี้มันทดแทนตัวนี้ ลายตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ ลายลายตรงนี้ ลายนี้มันจะมาอยู่ใต้วงแขนตรงนี้ เก้าหลัก อันนี้ก็ถักมา ถัก ถักมาถึงจุดเริ่มต้น แล้วก็ถักลงไปโซ่สอง มาสองหลักคอหนึ่งคอสองหลัก แล้วก็จิ้มเข้าไปในโซ่ที่สามเพื่อเกี่ยวไหมดึงออกมาแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็ขึ้นไปอีกสามหลักนะคะ ก็จะไปแบบนี้เลย ถึง ถึงช่วงของของไม่ได้ลงสามหลัก ก็พอถักวนมาก็มันก็จะเป็น เป็นห้าหลักแบบนี้ใช่ไหม ก็ลงโซ่สาม เอ็กลงในหลักที่สามเลยสำหรับจบแถวนะคะ เอกลงหลักที่สามแล้วก็โซ่สามไป ตามลายของเขาเลยนะคะ